สวัสดีค่ะ หิวหวีหิวโว้ยซึ่งเราห่างหายกันไปนานมาก วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาตั้งแคมป์ที่บ้านย่าเต่งโฮมสเตย์บรรยากาศที่มันเย็นๆแบบนี้อาหารที่เราขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือมาม่าค่ะ มันเป็นเมนูที่แบบว่าคู่กับการตั้งแคมป์มากเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งมันหาทานง่ายสองราคามันไงราคามันจับต้องได้ แล้วก็สามอร่อยถูกปากตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงเด็กโตอายุ80ฉะนั้นวันนี้เราจะเลยใช้มาม่าเป็นวัตถุดัก มาม่า วันนี้ สองคนนั้นมันดูตอนจ้องจะขำอ่ะ หนึ่งสองสามฉะนั้นวันนี้เราจะใช้มาม่าเป็นวัตถุดิบ หนึ่งสองสามดังนั้นวันนี้เราจะขอใช้มาม่าเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหาร ขอเชิญพิธีกรทั้งสี่ท่านค่ะ
ไม่
เรามาอยู่กันที่บ้านย่าเต่งโฮมสเตย์เนี่ยเราไม่ได้มาเล่นๆเอางี้สำหรับพี่ตูนใครเป็นตัวแม่ของhiwwheeหิวโว้ย
ฉันให้พี่นัทละกัน เพราะว่าเขาพูดทุกเทปว่าแม่นางขายข้าวแกงฉันคิดว่านางยังไม่คงยังไม่ควักฝีมือจริงๆของตัวเองออกมา
คือกักไว้เอาแล้วพี่มิกล่ะคิดว่าใครเป็นอันดับหนึ่งของรายการhiwwheeหิวโว้ย
ไม่มี
สักคนเลยเหรอ
ไม่มีความสามารถฟังนะพวกฉันไม่มีความสามารถอะไรเลยความสามารถที่เก่งที่สุดคือการแสดง เราแสดงว่าทำเป็นทำไม่เป็นไง
ทำอะไรเป็นบ้างไหม
จริงๆหนูทำเป็นทุกอย่างเลยแต่ว่าในรายการเราต้องวางว่าเราทำไม่เป็น
แล้วส่วนพี่นัทล่ะพูดได้เลย
ในเมื่อตูนก็อวยนัทไปแล้วเราก็ต้องอวยกลับ ฉันว่าอีมิก
เลิศ
ไม่จริงต้าสังเกตแววอีมิกเป็นคนทำอาหารอร่อยจริงๆ
อันนี้จริง
แล้วเพื่อนๆก็จะแบบชอบไปบ้านอีมิกเพราะแบบเดี๋ยวมันจะทำแบบน้ำพริกทำน้ำยาของมันนึกออกปะ
แต่วันนี้วัตถุดิบหลักของเราคือมาม่าขอถามหน่อยว่าใครชอบรสอะไรกันบ้างกับของมาม่าพี่ตูนก่อน
ฉันพูดเลยนะฉันเลือกมาม่าเย็นตาโฟเป็นที่หนึ่งในใจของฉัน
แล้วพี่มิกล่ะ
นี่ว่านี่เราชอบรสเดียวกับเอิร์กแน่เลย
อะไร
คือเราเป็นคนชอบกินอะไรที่มันเข้มข้น
ใช่
แล้วมันก็จะมีความเผ็ดลิ้นไปปลาย
น้ำมาจัด
อะไรนะ เฮียมาม่ามีรสอาจารย์เหรอ
เป็นรสอะไรพี่มิกอย่าบอกนะว่า
หมูน้ำตาล
ยายคลาล่ะ
ฉันเนี่ยสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยบ้านยากจนมากแล้วฉันเป็นคนที่ชอบกินต้มยำกุ้งน้ำข้นมากๆก็เลยไปซื้อมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ย เหมือนเป๊ะเลยอ่ะทดแทนกันได้เลยนะแล้วราคา5 บาท6 บาทอ่ะ
ส่วนตัวฉันมีความหลังกับรสคลาสสิกของมาม่า แล้วขายดีตลอดกาลคือมาม่าหมูสับ
หอมอร่อยเหรอ
หอมอร่อย
หมูสับไง
รสโกน
คือเมื่อก่อนนะตอนฉันแบบว่าเป็นดาวโรงเรียนแล้วแบบว่าเด็กครั้งแรกในชีวิตอ่ะผู้ชายบอกเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงข้าวแล้วฉันตื่นเต้น
ลูกไก่ทองและมือแรก
มาม่าหมูสับ คือคิดดูว่าเด็กอะไปโรงเรียน มันได้เงินไปวันละ5 บาทแล้วผู้ชายเขาเอาเงิน5 บาท
โรงเรียนอะไร
เราเรียนอะไรอ่ะ
ใจกลางกรุงเทพโรงเรียนอะไร5 บาท
5 บาทไป
จีด้ากูได้บาทจีด้า
มึงเก็บตังค์ยังไงเพื่อกินยาคุมวะ
แกชอบกินรสอะไร
จะบอกว่าฉันเนี่ย
ทำไมคะ
ชอบกินทุกรส
ดูออก
บุรี
ดูออกชอบกินทุกรส
จะกินดูเป็นคนกินแซ่บ
ดูกินแซ่บกินอะไรเยอะเลย
นะฉันเป็นคนชอบกินมาม่าอยู่แล้วฉันกินได้ทุกรสตอนคลอดเนี่ยพยาบาลเอาเส้นมาม่าพันตัวฉันบอกว่า เพราะว่าฉัน
แทนลก
ฉันขอ request ให้เป็นชุดโอกุตู
เลิศ
คือแบบเลิศเลย
รสอะไรรสอะไร
เป็ดพะโล้
ว้าย
คือตอนเด็กฉันเลี้ยงเป็ดตัวหนึ่ง
แล้ว
เราก็เลี้ยงมันแบบทุกวันอ่ะมา เราเรียกว่าแม่หรือเปล่า
น้ำมา
เป็ดฝรั่ง
มา
ก็เลยไปเอามันมาเลี้ยงอุ้มชู
แล้วเลี้ยงนานไหมตัวใหญ่อ่ะ
นานเลยอ่ะคือแบบเป็นปีอ่ะจนวันหนึ่งอยู่ดีมันหายไป ตกใจมาก
ค่ะ
คือพ่อเอามาแกงเป็นเป็ด
พะโล้
พะโล้
จริงปะเนี่ย
เสียใจเลยดิ ขอแสดงความ
แล้วหลับเผือกกินปะ
แล้วคือเรากินแบบอร่อยไปแล้วว่า
พ่อไม่บอก
เราเลยเอากระดูกไปไว้ใต้ต้นมะเขือจนเป็ดมาเป็นต้นมะเขืออีกที
เป็น
ปลาโห ระบุด้วย
รสเกิน
แต่มาม่าเขาอยู่มานานแล้วนะ
50 ปีมาม่าค่ะ ครบรอบ50 ปีเขาเลยออกเซตมาม่า50 ปีแพ็คพิเศษ3รส
รสชาติใหม่
ใช่ ก็บอกว่าถ้าเราได้ยินรสเราจะกรี๊ดรสแรกคือข้าวซอยไก่
ว้าว
สาวเชียงใหม่แบบหล่อน
ชอบมากข้าวซอยไก่หอมแน่เลยอยากกินอ่ะ
แล้วรสที่2พี่นัทชอบแน่
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำ
ว้าว healthy
healthy พี่นัท
และยังมีรสสุดท้ายฉันชอบมาก บะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่าง
ว้าว
ก็อยากเห็นนะ
ไม่หรอก
แล้ววันนี้ไม่ได้ให้ว่ามาชื่นชมมารำลึกความหลังอย่างเดียว นี่ค่ะเราต้องนำนี้มาเป็นวัตถุดิบหลัก ให้พิธีกรทั้ง4ท่านรังสรรค์เมนูขึ้นมาใหม่ให้น่ากินที่สุด
อ๋อไม่ยากหรอก
กติกาเหมือนเดิมทุกอย่างเราจะมีเวลาให้คู่ละ30 นาทีแล้วก็แบ่งเป็น2ทีมเหมือนเดิมโอเคไหม
โอเค
โดยเมนูเนี่ยจะมี fix ให้1อย่างที่ต้องทำเหมือนกันก็คือข้าวซอยไก่ส่วนอีกเมนูเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแต่ทีมจะได้รสอะไรไประหว่างรสบะหมี่หยกแห้งเป็ดย่างกับรสเส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำ โอเคงั้นเราแบ่งทีมไปเลยไหม
ได้จ้ะฉัน ปีนี้ กะว่าอยากทำบุญให้มากขึ้นโปรดสัตว์
โอ้โห ใครโดนไปที่เจ็บเน้นๆ
อีนัท
มันเป็นเหมือนสัตว์ เน้นๆ
อยากจะช่วยเหลือเขาบ้างอะไรบ้าง
มางั้นเราจะส่งตัวแทนทีมมางั้นเอาเป็นพี่นัทกับพี่แขกแล้วกัน มาแข่งกันพูดว่ามาม่า ยาวๆอ่ะ
ใครพูดได้ยาวสุด
ใครพูดได้ยาวสุดได้เลือก ดูนะ มาม่า
นานมาก เกือบตายเกือบตาย
นานมากเลยอ่ะ
ตายจริง
นานมาก
แกก็ตายจริงเข้าใจกันอีกใครอ่ะ
โอ้ ไปสู้ไอ้แคร์วะเนี่ย
เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้อีกนิดนึงเกือบ
มา
กูไม่ได้ปอดใหญ่อะไร
ตายภาพมัน flashback แล้ว อ่ะเริ่มเลยมาพี่แขกพี่นัท3 2 1
มาม่า
เหมือนแมงวีตอนนี้ แมงวีตัวใหญ่
มันเรื่องจริงนะ
โง่แต่แรกแล้วกู
คนโอ้ยเขาปอดใหญ่อะ
อ่ะพี่แคร์เลือกรสอะไร
ฉันว่าฉันสองคนอยากจะกิน
ไม่ ฉันอยากกินบะหมี่หยก
ฉันบะหมี่หยก
ไม่เอาบะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่าง
แห้งรสเป็ดย่าง
งานคู่พี่นัทก็ได้เป็นเส้นโฮวีตรสหมูพริกไทยดำ
ครับผม
โอเคงั้นตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะส่งตัวแทนไปหยิบวัตถุดิบทีมละหนึ่งท่าน หยิบพร้อมกัน
อีมิกูวิ่งเลยลงมา
อีนัทฟังนะเลือกให้ดีเลือกให้ถูกต้องเลือกให้เป๊ะวัตถุดิบของเราเนี่ยจัดจานมามันต้อง
หนูก็ได้ เปิด ฮะ
ได้
เวอร์มันต้องยิ่งใหญ่
อ๋อมา
3 2 1
หมูพริกไทยดำพริกไทยดำน้องไก่ด้วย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 หมูพริกไทยดำด้วย
เอาหมด
อีน้าหมูมาด้วยสิ
เอาหมดเลย
เอาหมูมาด้วยสิ เอาหมู
หมูหยิบหมูแล้ว
ทำข้าวซอยไม่เอาผักกาดซอย ร้อยกระเทียมร้อยกระเทียม
จะเอาไหมล่ะจะเอาไหม
เอา จะเอาไง
จะเอาไหมล่ะ
เอาไง
จะเอาไหมเนี่ย
เอา
เอาไป เอาหมดกูเอาหมดกูเอาไปก่อน
คือพี่มิกภูมิใจในตัวน้องไหม
โอ๊ย ที่บ้านมึงแยกไม่ออกเลยไหนไก่จริงไก่ปลอมเนี่ย
อ้าวไก่ปลอมเหรอนึกว่าไก่จริงเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหไก่แก้ว
ไปอยู่ด้วยกันปะ แต่ว่าของกูอะเอามาครบมากไอ้แคร์เป็ดย่างนี่ของทำข้าวซอยผักลูกชิ้นหมูที่ไม่ต้องใช้ก็เอามา
ครบ
เพราะว่าอีฝั่งนั้นจะได้ไม่ต้องได้หมูของเรา
พี่มิกแต่อย่างน้อยเราก็มีนี่ผักกาดเห็นไหม
แล้วมึงไม่หยิบอันที่เขาหั่นมาแล้วแล้วมึงหั่นดีมากเลยมั้งชีวิตเนี้ย
ฉลาดค่ะสมองมีไว้คิด
บทกูโง่มากโง่เกินไป
โง่เกินกูอีกอะเอา
โง่ผิดปกติคนน่ะอีดอก
แต่แกยังมีไก่นะ
ฉันก็ยังมีความฉลาดอยู่บ้าง
แล้วเราไม่มีไก่เหรอยี่ตูน
นี่ไง
ไก่ดิบด้วยเอาสิ
ไม้เราต้องเอาไปต้มให้เนื้อมันเข้าอันนี้ก็ทำไปแล้วมันก็แบบจืดชืดไปแล้วมึงเชื่อกูนี่เรียนมาคองคดองบอ
แล้วก็ดองเบอร์ป่ะมึง
คองคดองบอ
อ่ะมางั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะ
ครับผม
ไปใครเป็นทีมแรกก็เริ่มเลย
เวลาแล้วนะ
ก็เต้นก่อนเพราะมันง่ายไง
แล้วแต่
มาม่าเป็นเรื่องง่ายๆเข้าใจปะ
เหลืออีก 10 นาที
อีนี่บ้า มา มึงเอางี้มึงต้มน้ำให้กู
ฟังนะเทน้ำยังเทผิดเลยเราต้องเทน้ำก่อนเอาหม้อวาง
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่เทไปเลย
เดี๋ยวหม้อทะลุ
มันเป็นขั้นตอนที่ถูกต้อง
เทได้ แม่ อย่าเล่นได้ปะกะมาชนะ
อุ้ยโกจังเลยอ่ะ
จริงเวอร์ปรับ moment
โกแจก moment สุด
คือกะมาชนะก็มาเล่นอย่างนี้อีกแล้วอะ
ๆมาตั้งใจ
ไม่เคยชนะเขาหรอกกูอะเพราะทีมในเพื่อนในทีมมาเหี้ย
เออ
ไม่ได้นะคะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไอ้แค่นั่งยองแล้วเตรียมแพทย์สนามหน่อยอีก5 นาที
อ่ะพี่เอิงนั่งเก้าอี้แต่แพทย์สนามก็ต้องปาเหมือนกัน
ฉันอยากได้ feel แบบให้มันสุกไวๆเราต้องจิ้มเข้าไปก่อนเว้ย
อ่ะดูน้องไอ้แคร์หน่อยมาม่าห่อหนึ่งหอมครึ่งโล
วัตถุดิบหลักหอมแดง
เอาหั่นลูกชิ้นสวยๆป่ะ
แกะสลักดิแกะสลักไปเลยกูรอดูอยู่ว่าหั่นลูกชิ้นสวยๆมันจะเป็นทรงไหนฟังนะ
เก่งมากลูกสาว
ลูกชิ้นที่มึงหั่นน่ะเหมือนเห็ดที่กูมี
น่ากินมาก
สรุปลวกไม่ลวก
แกจะลวกไหม
อันเนี้ยลวกอันเนี้ยไม่ลวก
อันนี้ก็ลวกได้ป้ากะหล่ำอ่ะที่กินกับเมี่ยง
มันเอากวางตุ้งคะน้ากวางตุ้งเราไปจริงๆเราต้องกินกับอันนั้น
เอาแล้วทำไมเราไม่ไปขอเขามาล่ะ
ก็มันไม่ให้อ่ะ
ก็แลกกับหมูดิแลกกับหมูเดี๋ยวจะให้
ก็เอามาสิ
อีนาไปแลกกับหมูเลยเอากวางตุ้งไปแลกกับหมูคุ้มอยู่
มาเอามาก่อนเอามาก่อน
เอาหมูมาก่อนนะถ้าไม่ให้หมูก็เอานี้ไป
ถ้ามึงไม่มีหมู ยาหีหัวใส่หน้ามึงนะมาสิเคยเห็นไหม
อย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้ไปทำแบบ
อีนี่คนอีนี่คน
ฟังนะมีหมูก็ไม่ได้ใช้ก็แบ่งหมูมาทั้งก้อน
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
เอาผักมา
ฉันเป็นกรรมการ
กรรมการทำไมล่ะมีสิทธิ์อะไร
เอามาสองอัน
สองต้นได้เท่าไหร่
ก็ได้อี ขอหั่นเฉียงสวยๆอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มลวกเส้นกันอันนี้เป็นแบบแห้ง หุยแกแค่
ทำไมอ่ะ
ว้าวมากเลยอ่ะ
ยังไงเอ่ยดูสิ
เส้นบะหมี่หยกสีเขียว หอมมาก อันนี้เครื่องปรุงมีมาพร้อมให้มีเนื้อเป็ดเล็กๆให้เราด้วย
โอ้ย
เติมเต็ม feel
เป็นเนื้อเป็ดจริงๆด้วยอ่ะ
จริงๆ
เลย15 นาที
เราต้อง15 นาทีก็ต้องวางมือต้องเสร็จแล้ว
ใช่
โอ้โหเชยเกิน
ไปเล่นอยู่รายการคุณลีดปะ ตามใจตัวเองนู่นปะ
เอาใบสวยๆสิสวยหรอนะอันนั้น
อ่ะสวยสุดมันอ่อนสุด
แยกแยะความสวยไม่เป็นเลยมั้งอีสัตว์มองหน้ากูนี่สวย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทางเรานะคะจะทำการใส่ซอสปรุงรส
ไม่ดูน่ากินอ่ะ
บะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่าง
บะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่างค่ะจบ
ต้มเส้นใช่ปะ
มันแค่ต้มพี่นาอะไรอ่ะ
ชิมให้ว่ารอดไม่รอด
เนี่ยมันเสียเวลาตรงมัน
อร่อยมาก
ทำไมมึงไม่ลวกใบอันใหญ่เอาไว้แต่งไงเผื่อคนไม่อยากใครเขากินใบขนาดนี้กูโอ้ยอันนี้ก็กินได้ทุกอย่างของจริง ตุนเอาน้ำปรุงรสนะคะมาราดบนตัวเป็ดให้แบบว่าดูมีรสชาติมากยิ่งขึ้น นะอีส
ต่อไปนะคะเราจะใช้แบบเร่งด่วนเลยคือเมนูข้าวซอยไก่ของเรา
ซึ่งเหลือเวลาอีก3 นาที
เหลือเฟือมกจก
มันก็จะรอดู เหลืออีก2 นาที
2 นาทีทำไงทันวะ
อ่ะแม่ไก่สุกแล้วไก่สุกแล้ว
แม่มาน้ำสต๊อกไก่เนี่ยหวานมาก
ถูกต้องพี่สาว
50 วินาที
โอ๊กหยุด
อันนี้พูดตามจริง45 วินาที
หอมแดงเร็วไอ้นี่อยากหักแล้วเร็ว
35
ผักกาดอง
9 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
และนี่คือผลงานของทีมมาม่าแจกโมเมนต์
แจกโมเมนต์ความสวยให้กับคุณผู้ชม ดูแลสั้นๆกับ2เมนู
หน้าตาถือว่าดูดี ไปซื้อกินก็ต้องคิดก่อนว่ามีลูกชิ้น
ไอ extra ไง
ขอดูไก่ก่อน
ไก่ไม่สุกไม่ให้เสิร์ฟนะ
อุ้ย
สุกว้า
เราก็ลุ้น
จริงเหมือนกันอีดอก
ชิมเลยแม่อุ้ยตอกกลิ่นหอมมากเลยนะ
หอมมาก
อันนี้ก็ต้องชมกลิ่นนะ
กลิ่นดีมาก
อุ้ยดันเต้ไหมดันเต้
เส้นนี่คือถูกต้อง
ดันเต้
เส้นก่อนแล้วกัน
แล้วโทษนะคะอันนี้ชิมหรือกินเอาอิ่ม เป็นไงบ้าง
เหมือนกินข้าวซอยจริงๆ
ใช่ฉันหิวมากตอนเนี้ย
ฉันอยากกินเองอ่ะ
มึงอันต่อไปสักที
เดี๋ยวให้คะแนนไม่ครบถ้วนมาว่ากัน หน้าตาเนี้ยถูกต้องมาก
เพราะอะไรคะ
มันคือบะหมี่หยกแห้งเป็ดย่างที่ถูกต้อง
เหมือนตามภัตตาคารเลยแม่
แต่ผักเนี่ยอาจจะหั่นเล็กไปหน่อย นิดนึง
เอาหลังจะใส่ทั้งต้นเลยดิฉันว่าจะกินไหม
ถ้าเอาแต่ใจแบบนี้วันหลังไม่ต้องให้มากรรมการนะคะ
อันนี้แนะนำเหมือนกันเพราะว่าจะดูกรรมการตอนกินผักเหมือนกัน
อันดับแรกชิมเป็ดย่าง
เน้นเนื้อสัตว์อีกสัตว์
บอกพันผักเล็กไป
นึกว่าจะชิมผัก
เป็ดย่างดีมาก
ไม่ได้ทำมาด้วย
แต่ลองชิมเส้นว่าเข้าเส้นไหม
ค่ะ
เอาอิ่มเอาอิ่มเลย
อันนี้เรียกว่าชิมเหรอคะ
เอาอิ่มกรรมการกูเอาอิ่ม เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
รู้อยู่แล้วมันอร่อยด้วยตัวของเขา
เอางี้จะกินผักโชว์หรือยังเพราะเมื่อกี้บอกว่าผักเล็กไป
อ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อย ผักที่กรอบ แต่ว่านี่มันต้องติดเป็ดไปหน่อย ดับคาวผัก
ผักขาว ผักขาว
จะบอกว่าเส้นเนี่ยลวกออกมาได้ดี มีความเหนียวนุ่ม ไม่แข็งกระด้างลิ้น แต่ไม่นุ่มจนเผลอเกิน คือยังเราได้เคี้ยวได้มีอารมณ์ร่วมมันอร่อยจนหลับหูหลับตากินคือตื่นขึ้นมาอยากจะกินข้าวซอยเนี่ยเป็นอันดับแรกเพราะมันอร่อยมันกระตุ้นจิตข้างใน กินแล้วเหมือนเท้าขวาเนี่ยเหยียบอยู่ที่สนามบิน airport เชียงใหม่ เท้าซ้ายยังอยู่ airport สุวรรณภูมิ คือมันก้ำกึ่งไปไม่ไปแต่พอเจอน้ำซุปอะมันไปทั้งตัวอยู่หน้าวัดพระธาตุ
มันกระเจ้ามะ
มันกระเจ้า
มันมาเลย
แต่นี่พอกินแล้วเหมือนสาวเซี่ยงไฮ้ไหม
อันนี้พอกินปุ๊บจีเจ้าละหูลา ไต้จุลา จีเจ้าลาจีเจ้าลาจีคือมันปักกิ่งแท้ บะหมี่หยกนี่คือแบบอันดับต้นๆของโลกโอ้โห งั้นเดี๋ยวขอฉันชิมทีมตัดไปก่อน แล้วเราจะมาให้คะแนนทีเดียว
มาพี่นัทเราต้องเริ่มรีบแล้วทำเวลาแล้ว
อีดอกยังไม่ต้มน้ำเลยบอกรีบ
ชิบหายก่อนรีบแล้วหรอ
กูเริ่มหั่นไก่ทำข้าวซอยก่อนนะมา
ไก่ต้องหั่น
ไก่ต้องหั่นด้วย
พี่เมย์ส่วนไหน ให้กับแม่งบันแม่งมาโน่นละ
หมูติดกระทะแล้วหมูติดกระทะแล้ว
กันย่างค่ะกิวกิว
แม่ก็ทอดน้ำดิใส่น้ำเข้าไปดิ
โอ้ช่วยกันใหญ่เลยทีมกูนะด่าอย่างแม่ และทีมนี้ด่าแม่ก็ทอด
ฟังนะ
ทำไม
กูโง่ต่อไปแล้วกันน่ะ กระทะแหกกระทะระเบิด
ก็พูดอย่างนั้นสิ
เป็นไรอ่ะทำไมพูดไม่ได้ที่ตากูพูดด่าจัง
พี่นัดได้แล้วหมูพอแล้ว
อุ้ยหมูได้แล้ว
หั่นหอม
มันชอบเยอะ
ๆทีนี้ได้คะแนนเยอะแน่
หอมหมูอ่ะ
ก็พูดนำมาละ
ๆอีเออมันชอบจริง
มึงจะกินค่ะ
พริกไทยดำนะคะต้องโขลกค่ะ
พริกไทยดำมาเป็นของทีมเรานะมันเอาไปได้ไง
ฟังนะอีถ้วยเล็กๆมันมีอยู่5ถ้วยค่ะเดี๋ยวกูก็กระโหลกหน้าเลยไปย้อนเทปดู
แต่มึงไม่ได้หยิบพริกไทยดำไปย้อนเทปดูได้ โดนกรรมการ
ชอบ
จบ มึงออกจากรายการเลย
ฉันชอบโดนปลาด้วยเม็ด
กูล้มโต๊ะเลยจบ
อุ้ยอุ้ยชุดละเป็นแสนนะน่ะ
รู้งี้นะวันหลังอะถ้าเกิดเราได้วัตถุดิบมาก่อนใช่ปะอะไรที่เราไม่ใช้ทิ้งไว้ก่อนเลยที่ถังขยะ
เลยเนาะ
ทิ้งให้หมด
ช็อต feel ไปเลยทิ้ง
ช็อตไปดอก
เดี๋ยวเราจะต้มแล้วเส้นเดือดนะคะวันนี้นะคะเราใช้เป็นข้าวซอยนะคะข้าวซอยไก่แล้วก็เป็นเส้นโฮลวีตรสหมูพริกไทยดำนะคะพี่นัทเก่งมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นพี่นัทเก่งขนาดนี้เลย
พี่นัทไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ไทยละเอียดยัง
พี่นัทโขก
พยายามแล้ว
กูเห็นโขกอยู่ตั้งนาน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะใส่ไปเลยใส่อะไรไม่รู้ใส่ลงหม้อไปเลย
ใส่เลยใส่ได้เลย
เราใส่เห็ดฟางปะ
ใส่พี่นัทใส่อุ้ยพี่นัทก็รู้อยู่
เห็ดฟาง the best
น้ำมันหอยหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเส้นโฮลวีตของเขาเนี่ยมันจะน่ากินขนาดไหนอุ้ยหอมมากเลย นี่เส้นแบบสีสวยมาก
ใช่น่ากินมาก
ใส่ไปเลยต้มโป๊ะ อุ้ยสีน้ำอ่ะ
สีดีมาก ยังไงก็ชนะเพราะว่า ทีมเราเป็นแบบลูกแม่ค้าเขาก็แกงคู่แบบเพจกินไง
แล้วพวกกูเป็นคนกินได้ไหม
ต่อไปเดี๋ยวไปข้าวซอยพี่นัทอุ้ยไข่น่ารักมาก
น่ากินจริง
ๆไม่นับเวลาหรอกที่กูนับไม่หยุด
โอ้โหของฉันใช้ไม่ถึง5 นาทีตอนนี้
นับอยู่
พี่นัทเละแล้ว
อุ้ยน่าอีออกชอบหน้า feel แบบไข่ข้นน่ะ
ใช่ชอบกินไข่เละเลย
ชอบไปทั้งหมดเลยเขาทำอะไรมาชอบหมดเลย
อีนี่ดูทีมหากับกูละ
เราเบิ้ลไข่ให้2 ฟองอ่ะ
แล้วหมูพริกไทยดำใส่ไข่เหมาะกันไหม
ก็ใหม่
โควิดอเมริกา
ก็ใหม่อยู่นี่ยอมรับ
ไป
เละจะทำแต่ไม่กล้าทำ ไม่กล้าใช้ต่อก
ลัวอีดอกเอ้ยจะลงไม่ลงวะ
ข้าวซอยแล้วพี่นัท
ฟางต้มนะ
ไม่ เขาไม่กินไง
ใส่ได้เลยเห็ดฟาง ชอบกินเห็ดฟาง
ไม่ใส่เหรอวะ
อีดอกเสียดายของ ผักอ่ะไม่ลวกหรอให้กินดองๆออกมาจากปี๊บดิบเลยนะ
ลวกมาให้แล้ว
ลวกมาให้แล้วที่อะไรอันใหญ่เขาไม่ลวกค่ะของกูสีลวกแล้ว
แล้วค่ะ
อ๋อยังไม่มีเวลาพี่นัทเอาลวกมาลวกได้
อีดอก
โอ้ยไม่เชื่อมันทำไม มันไม่ต้องล้าง
เราลวกเพื่อคุณไงเราห่วงสุขภาพ นะเวลาเหลือเราทำอะไรก็ได้
10
พี่นัทโรยเลย
9 8 7 6 5
พอ
4 3 2 1
นี่ค่ะกับเมนูของเรามาม่าโคโยตี้
แมวแบบยี่
แมวแบงห้าแมวแบงฟ้าแบงพันมาเลย
อุ๊ย
เป็นไงล่ะ
หน้าตานี่คือดีมาก
ฟังนะทีมเนี้ยเขาดีตั้งแต่หน้าตาคนทำยันอาหาร
จริงอันนี้เรื่องจริง
ทราบค่ะ
ขอชิมได้ไหม
ชิมได้เลย
ก่อนชิมน้ำขอชิมหมูสุกหรือเปล่า
สุกไหม
สุกกำลังดี
น้ำซุปเป็นยังไงคะ พริกไทยดำนะ
พริกไทยดำมาก
เส้นเนี่ยโฮมวีตเลย ลองตัวเส้นหน่อย
ลองกินเส้นไข่ข้นดิ
เส้นโฮมวีตขอจิ้มไข่ข้นหน่อยไหม
อ๋อเนี่ย ให้มันปนๆน่ะ
เป็นไง เหนียวนุ่มไหมคะ
เส้นโฮลวีตนะ
คือ จะบอกว่าพูดยากเพราะว่าเส้นเขาอร่อยอยู่แล้วเส้นโฮลวีตเขามันนุ่มมันแบบมันมีรสชาติมันมีกลิ่นหอมอ่ะ
โอ้ยอุ้ย เต็มมือกูเลย
ดีมาก
พี่นัทอย่างทีมเราเนี่ยไม่ต้องพยายามอะไรเลยเพราะว่ามาม่าเขาเป๊ะอยู่แล้ว
จริง
เราแค่ต้มเส้นของมาม่าตามวิธีของเขาแล้วก็แค่เพิ่มโปรตีนในการใส่เนื้อสัตว์ไข่แล้วก็ตกแต่งเข้าไปแค่นั้นเองไม่ต้องพยายามส่วนชามนี้นะคะตกแต่งมาเราเอาเส้นกรอบของเขามาใส่ให้เหมือนกับว่ากินข้าวซอยจริงๆ
ใช่
ถ้าพี่เอิร์กแบบกลัวท้องอืดไม่กินก็ได้
ใช่
คนหมาคนหมานะ
ขอคุกเลยอ่ะขอคุกขอ
แล้วก็แถมเนื้อน้องไก่ด้วยสอง
อันนี้มันถูกใจตรงนี้
เป็นไงน้ำ เป็นยังไง
อยากชิมเลยเนี่ย
ยังไง
เหมือนมีพี่สไปซ์อยู่ในตัวเพราะเขาเป็นสาวเชียงใหม่อ่ะ
อ๋อ
พระธาตุดอยตุง
อุ้ย ไปไกลจัง
มันเหนือแท้เลยอ่ะ
เส้นตัวเส้นเป็นไงคะ
เส้นนะว่าลวกมาแบบไหนแบบดีหรือแบบกรอบ
อ๋อ โอ้ ดูดมันเครื่องดูดเลยมึง เป็นไงคะ
มันเข้าซอยจริงๆ เดี๋ยวขอดูไก่เขาสุกหรือเปล่า
แหวะเลย
โซะ โซะเป็นสไตล์แบบผีบอกสไตล์กระสือ
มีเดียมกินได้
แต่กินได้
สุกแล้วอันนี้มันจะนุ่มกว่าถ้ามันกระแห้งเกินไก่มันก็ได้
ทุกอย่างลงตัว
ใช่ไหม
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ งั้นเดี๋ยว ไปให้คะแนนกันเลยดีกว่า
ลุ้นอ่ะ
ตื่นเต้นไหมๆหัวข้อคะแนนแรกซึ่งก็คือหัวข้อคะแนนความสวยงามเนี่ย
ตื่นเต้นสุด
ต้องยก คะแนนให้กับทางนี้เขามากกว่า
แล้วของฉันไม่สวยหรอ
ตอนนั้นอย่างไก่เขาให้สองน่อง
อันนี้ไม่เกี่ยวละ
หลอดฟนะมันดูน่ากินกว่าไหม
ไม่
มันเยอะไข่ออนเซน
ฉันคำนึงถึงเส้นมากกว่า
ข้าวซอยหล่อนไม่เห็นเส้นเลยตอนจัดจาน
ก็เพราะว่าของมันเยอะไง
ใช่
มันก็เลยเป็น
มีน่องไก่สองอันแต่
มันก็เลยเป็นหน้าตาความสวยงามว่าเส้นมันจมเกินความสวยงามอันนี้ได้10อันนี้ได้ 9.5
ก็ยังดี
แพ้อยู่ดีแพ้อยู่ดี
หัวข้อต่อไปก็คือคะแนนความถูกต้องของวัตถุดิบซึ่งฝั่งเนี้ย มีผิดหนึ่งอย่างคือใส่ลูกชิ้นมาในข้าวซอย ซึ่งฝั่งนี้ ก็มีความผิดเหมือนกันเอาผักกาดดองไปลวกแล้วแถมยังใส่เส้นที่แข็ง
ใช่
หลอก
เท่ากับมีสองข้อ
ฉะนั้นฝั่งนี้เอาไป10คะแนนฝั่งนี้เอาไป 9.5 ส่วนคะแนนสุดท้ายคะแนนความอร่อย ต้องบอกว่า เขาเรียกว่า neck to neck คือแบบเสมอสูสีกันมาก แต่ว่ามันไม่สามารถตัดสินได้จริงๆคือมาม่าเขาทำมาดีแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเข้าไปมันอร่อยอยู่แล้วทั้ง3รสเนี่ยเป็นรสชาติใหม่ที่เขาคัดสรรมาแล้วว่าดีและเหมาะที่สุดฉะนั้นให้ทั้ง2ทีม15 ล้านคะแนนค่ะ
ลดเกิน
เดี๋ยวนะ งั้นเทปนี้จะเป็นเทปแรกที่เราเสมอกัน
ดีใจไหม
เพราะฉะนั้น toxic เมนูเลยตกเป็นของกรรมการ
ไม่จะบอกว่าเทปนี้ไม่มี toxic เมนู เพราะว่าต่อให้ทำ toxic ยังไง ก็ออกมาอร่อยอยู่ดี เพราะว่าทางมาม่าเขาคัดสรรมาแล้วจริงๆ
ถ้าใครดูเทปนี้แล้วรู้สึกว่าหิวอยากกินตามพวกเรานะคะ ตอนนี้เขามีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ กับเซตมาม่าครบรอบ 50 ปีอร่อยทั้ง 3รสเลย ไม่ว่าจะเป็น
บะหมี่หยกแห้งรสเป็ดย่าง
เส้นโฮวิตรสหมูพริกไทยดำ
ข้าวซอยไก่นั่นเองพี่เมย์ รวมมาเลยในเซต 50 ปีเลิศมาก
เลิศมากเลย ต้องรีบไปตามนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ limited edition
สุดๆแล้วจะบอกว่า hiwwhee หิวโวยเทปเนี้ยน่าจะเป็นเทปที่น่ากินแล้วผู้ชมหิวมากที่สุด
ถูกต้อง
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณคณะกรรมการด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เอิร์กขอบคุณแม่เอิร์กขอบคุณน้องเอิร์กขอบคุณลุงเอิร์ก
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแล้วเทปหน้าสมมติมี hiwwhee หิวโวยอีกอยากให้ใครมาเป็นกรรมการก็คอมเมนต์บอกเข้ามานะคะ วันนี้เรา5คนลาไปแล้ว
โอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะ
โอฮะโออยากกินมาม่า
โออยากกินมาม่า
โอฮะโอมีข้าวซอยมา
โอโอมีข้าวซอยมา
มีพริกไทยดำแล้วก็มีหมี่เป็ด
มีพริกไทยดำมีหมี่เป็ดโอ